2013 นะครับ Honda Accord Gen 9 น้องเขามาหาผมด้วย ไฟเครื่องอ่ะ เห็นไหมโชว์ที่หน้าจอแล้วก็ขึ้นคำว่า Emission System Problem แต่ผมเจอปัญหาในระบบบางอย่างด้วยนะ โดยเฉพาะระบบ ACC เนื่องจากคันนี้เนี่ยเป็น Accord Gen 9 ตัวท็อป มีซันรูฟด้วยนะครับ น้องเขาเลยวิ่งมาหาผม โทรคุยกันแต่เมื่อวานละ จากรามคำแหงมาหาผมก็ไกลโขนะ แต่ถือว่าคุ้มค่าแหละ เพราะมาถึงผมก็ตรวจเช็คเจอปัญหานู่นนี่นั่นให้เขา แล้วก็ ดำเนินการแก้ไขให้นะครับ ก็ตอนนี้กำลังแก้ไขประมาณ 10 นาที ไม่ได้ยากอะไรหรอก ตรวจเช็ค 5 นาที แก้ 10 นาที จริงๆแล้วมันหายแล้วแหละ แต่ว่าผมยังไม่ได้ calibrate ถ้าผม calibrate หน้าจอต่างๆ ก็จะหายหมด แต่ว่าขออนุญาตน้องเขาถ่ายคลิปนะครับ ถ่ายคลิปให้ดูเป็นกรณีศึกษาสำหรับน้องๆสาย G9 นะครับ ตัวนี้ Accord Gen 9 นะ เครื่อง R20 เครื่อง K24 หรือ 2.0 Hybrid ก็ว่ากันไป มันมี 3 รูปแบบ แต่ของน้องนี่คือ K24 นะครับ K24W นะครับ K24W แรงม้าแรงบิดตัวถังบอดี้ก็ถือโอเคนะ ก็ทุกวันนี้นะครับ ป้ายแดงมือสองราคาน่าสนนะ ถ้าใครชอบนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ป้ายแดง 1.5 ล้านไงทุกวันนี้ผมว่าน่าจะเหลือประมาณ5กว่าๆได้มั้งนะครับ5กว่าๆแล้วแต่รุ่นย่อยนะ หายไป1 ล้านบาท นะครับ ถ้าใครมีงบประมาณอย่างที่ผมบอกสัก5บวกๆนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ คุณจะได้รถเก๋งบ้านเราก็คือ big size ใช่ไหม5ที่นั่งหน้า2หลัง3อะไรประมาณนั้น ถ้าจะเลือกซื้อนะครับ ผมแนะนำรุ่นนี้นะหมายถึงเครื่องตัวนี้แบบนี้เครื่อง K24 นะครับ มันโอเคนะครับ ทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับ มันโอเคกว่า ถ้าหากคิดว่า K24 มันเปลืองใช่ไหมเราก็ติดแก๊สเอานะครับ ผม Sam นะครับ วันนี้เป็น วันอะไรวันพุธนะครับ เช้าวันพุธน้องเขาวิ่งมาหาผมก็คุยเมื่อวานก็บอกมาเลย เดี๋ยวพี่ตรวจเช็คให้รับประกันว่าถูกต้องแม่นยำมีปัญหาตรงไหนจัดการให้จัดการไม่ได้ก็จะชี้เป้าให้ไง นะครับไฟน้องก็ไฟเครื่องที่มันโชว์นะครับ ที่มันขึ้นบอกว่า emission system เนี่ย มีปัญหานะครับตรงนั้นนะครับ เกิดจาก Oxygen Sensor นะครับ K24 จะมี Oxygen Sensor 2 ตัว ตัวบนกับตัวล่าง ตัวบนนี่ยังดีอยู่นะครับ ตัวบนยังดีอยู่ แล้วก็รถคันนี้น้องก็มีปัญหาเรื่อง ACC หน่อยหน่อยหนึ่งนะครับ ผมดูแล้วน่าจะเกิดการ Error ในระบบบางอย่าง น่าจะ calibrate อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะ calibrate ให้น้องเขาด้วยนะครับ ถ้าใครใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ ACC นะครับ CMBS เนี่ยถ้าขึ้นเนี่ยปัญหาส่วนหนึ่งที่ผมเจอเกิดจากตรงนี้นะครับเรดาร์อยู่ตรงนี้ มันดูแล ล้างเช็ดทำความสะอาดมันหน่อยหนึ่งนะครับ บางที obstruct ก็คือเกิดการ dirt การสกปรก ฝุ่นละอองจับอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวของน้องนี่เดี๋ยวผมจะclean เคลียร์ให้ แล้วก็เรื่องอีกรุ่นนี้มีปัญหาอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ จริงๆไม่น่าใช้นะ หนึ่งในปัญหาที่ผมเจอก็คือปั๊มตัวนี้นะครับ ปั๊ม VSA นะครับ VSA Modulator นะครับ มันจะคุมพวงมาลัยไฟฟ้า คุมเบรก ABS คุมตัวลื่นไถล VSC นะครับ ตัวลื่นไถลเวลาเข้าโค้งนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆตัวเนี้ย สำคัญ เบิกศูนย์หลายหมื่นนะครับ ซ่อมก็หลักพันนะครับ ผมเจอปัญหาตรงนี้บ่อยนะครับ ผมเจอบ่อย อาจจะเป็นเพราะว่าแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ข้างในมันเสื่อมตามสภาพนะ บ้านเราเป็นเมืองร้อนใช่ไหมแล้วมันอยู่ในฝากระโปรงอยู่ห้องเครื่องนี่มันร้อนก็คงมีปัญหาตามนั้นแหละนะครับ อย่างอื่นก็ถือโอเคนะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปก็อย่างบอกว่า ACC กับ CMBS ด้วยจะตัวนั้นด้วยนะครับสองอย่างเท่านั้นเองนะครับ อย่างอื่นก็ดูแลตามระยะนะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกน้องๆ หลาย ๆ ครั้งว่าถ้าจะเลือกซื้อรุ่นนี้เนี่ยเฮ้ยดูตัวล่างๆ ตัวกลางๆเข้าไว้นะครับ ACC CMBS เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์เสริมคล้ายๆกับ Honda Sensing นะครับ ถามว่าจำเป็นไหม ก็โอเคนะ ไม่มีได้ไหม ก็โอเค ไม่จำเป็นนะครับ ในมุมมองของผมนะ อย่างน้อยเบรก ABS ทั้ง 4 ล้อเนี่ยมันก็เอาอยู่อะนะครับ แต่บางคน รักสะดวกสบายไง ก็คือเรดาร์ตัวนี้มันจะวิ่งตามคันหน้าไง วิ่งตามคันหน้า สมมติว่าผมขับ G9 อยู่คันหน้าเบรกใช่ไหม ขอโทษนะ ของรถผมจริงๆมันหันหัวหันหาง คันหน้าเบรก ถ้าคุณไม่เบรก ไอ้ตัวนี้มันก็จะเบรกแทนคุณไง อธิบายง่ายๆคือระบบ ACC CMBS อะไรต่างๆเนี่ย ยิ่ง High เทคโนโลยีก็ยิ่งน่ากลัวนะครับ ก็เดี๋ยว ใครมีคำถามนะครับ บางทีผมอธิบายเรื่องราวอาจจะไม่ค่อยเข้าใจหรือจับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับ มีอะไรโทรหาผมได้ติดต่อมาได้นะครับ น้องๆ สาย Accord อะ สาย Honda ทุกรุ่นแหละนะครับ แต่โดยเฉพาะ Accord เนี่ย คือสมมุติว่า job เนี้ยถ้าเข้าศูนย์เนี่ยค่อนข้างจะโหดร้ายนิดหนึ่งนะ แล้วก็เสียเวลาเป็นวันแหละนะครับเป็นวันแหละ แต่น้องมาผมก็ตรวจเช็คเสียบคอม5นาที ในการตรวจเช็คแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็แก้ไขอีกประมาณสัก10 นาทีก็จบนะครับ เมื่อกี้ที่ผมสตาร์ทเครื่องตอนต้น เทปเนี่ยเพราะว่าผมต้องการให้มัน learning หมายถึงว่าผมเปลี่ยนอุปกรณ์ชิ้นใหม่ๆเข้าไป แล้วก็ให้มัน learning เรียนรู้ระบบเดิมค่าเดิมซะ จุดสำคัญกล่อง ECU ตรงนี้ หลังจากมัน learning แล้วเดี๋ยวผมก็จะการ format มันใหม่ ล้างค่า error ต่างใหม่ก็จบใช้ได้นะครับ คันนี้ผมเช็คสภาพเชิงลึก เครื่องยนต์เกียร์ นะครับ แล้วก็ระบบเบรก ABS 4 ล้อพวงมาลัยไฟฟ้า แล้วก็อะไรกันทุกอย่างเนี่ย เครื่องเกียร์กล่อง ECU ต่างๆเนี่ยยังโอเคอยู่นะ โอเคอยู่แหละ เพียงแต่ว่ามันอาจจะ error ผิดเพี้ยน หรือว่าเซ็นเซอร์มันเสียตามอายุการใช้งานเท่านั้นเองนะครับ รถ 10 ปีอ่ะคุณคิดดูอ่ะใช่ไหม Accord 10 ปี ยังใช้ได้อีก 5 ปีขั้นต่ำนะครับ 5 ปีขั้นต่ำ สมมติว่าคุณไปเจอมือ 2 5 แสนกว่าๆนะครับ คุณลองคำนวณดูสิ คุณซื้อมาแล้วใช้ 5 ปี ปีละแสนกว่า เดือนละ10,000 บาทอย่างเงี้ย คุ้มค่าไหมล่ะ ใช่ไหม นะครับ แม้กระทั่งกล้องมองคงมองข้างอะไรต่างของน้องก็ยังโอเคอยู่นะครับ ตรวจเช็คละซันรูฟก็โอเคอยู่นะครับ ก็ใครใช้ซันรูฟก็ขยันเปิดใช้มันบ้างนะครับ ซีลยาง มอเตอร์ต่างแพง ผมพูดได้เลยแพง ประสบการณ์ผมสมัยอยู่อเมริการถผมทุกคันมีซันรูฟหมด เพราะผมบ้าเห่อไง อยู่เมืองไทยไม่เคยขับรถมีซันรูฟพอไปอเมริกาซื้อรถมีซันรูฟทุกคัน ปรากฏว่าเรามันมีปัญหาเนี่ยปวดหัวชิบหายเลย นะค่าลงค่าแรงที่นู่นก็แพงนะครับ ซ่อมเองก็ขี้เกียจอ่ะผลสุดท้ายก็ต้องขายอ่ะ ขายตีเข้าจังนู่นนี่นั่นอะไรต่างโอเคนะครับ ผม Sam สวัสดีครับ ขออภัยด้วยถ้าหาก ขาดตกบกพร่องตรงไหนนะครับ รถดีน่าใช้ราคาย่อมเยา นะครับ พิจารณาดูนะครับ Accord มือ2 Gen 9นะมือ 2 สวัสดีครับ